ค่ะ ค่ำแลงมาบ่ได้ไปไสพี่น้อง มานั่งเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศมาหดผักเนาะค่ะ นี่มาปลูกผักบุ้งไว้เนาะค่ะเนาะ ปลูกผักบุ้งไว้ ผักกำลังงาม กำลังงาม ปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งกำลังงามเนาะค่ะ บุ้งกำลังงามเลยเนาะค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำยามแลงเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ยามค่ำยามแลง ท้องฟ้าก็สวยงามค่ะ ค่ำแลงมาเนาะค่ะ ค่ำแลงมา บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ บรรยากาศบ้านนอกเฮาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เงียบสงัดค่ะ ถนนสี่เลนก็จริงอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ก็รถก็น้อยน้อย ถนนสี่เลนก็ได้ ก็คืออยู่ในเมืองเนาะค่ะเนาะ รถก็กว่าสิได้คันหนึ่ง ถนนสี่เลนก็ได้ แล่นย้อยย้อยอยู่ ก็ปลอดภัยล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็คือในเมืองเฮา ในเมืองรถมันหลาย ไปไสไปไสมาไสก็ลำบาก อันนี้บ้านนอกเฮาไปไสมาไสก็ง่าย รถมันน้อยเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้คนเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะ หน้าบ้าน บรรยากาศดีมากค่ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นบ่ โอ้ย บรรยากาศมืดตึ๊ดตื้อ บ่มีไฟเนาะค่ะเนาะ บ่มีไฟ ไม่มีไฟ บ่มีไฟค่ะ มันจะมืดตึ๊ดตื้อเลย พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะคะ บรรยากาศยามค่ำยามคืน บรรยากาศยามค่ำยามคืน มืดตึ๊ดตื้อเนาะค่ะ มืดตึ๊ดตื้อ ยามค่ำยามคืน มืดตึ๊ดตื้อเอาโลด มืดค่ำ มืดค่ำแลงมา พี่น้องมาชมวิวเนาะค่ะ ชมวิวจักหน่อย ชมวิวสักหน่อย แดดเริ่มตก ตะเว็นกำลังตกดินเนาะค่ะ ตะเว็นกำลังจะตกดิน ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยเนาะค่ะ สวยงามมากเลยเนาะค่ะ กำลังกลับแต่เด็กน้อยมื้อนี้ เออ เพิ่นไปแล้ว กลับเนาะค่ะเนาะ